สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนุ่น วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้ค่ะเราจะมาสรุปเนื้อเรื่องบทที่3เรื่องเพื่อนกัน เราเรียนรู้ฝึกอ่านกลุ่มคำ รู้จักคำนำเรื่อง เราเรียนรู้เนื้อหา พร้อมอธิบายเพิ่มเติม ความรู้เกี่ยวกับหลักภาษา ฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกเขียน และกลุ่มคำได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม นักเรียนคะ เราอ่านเพิ่มเติม อ่านคล่อง ร้องเล่น อ่านออกเสียงเป็นจังหวะ หรือร้องเป็นเพลง พร้อมทำกิจกรรมชวนทำชวนคิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนคะ เรามาช่วยกันสรุปเนื้อเรื่องบทที่3 เรื่องเพื่อนกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปช่วยกันเลย บทที่3 เรื่องเพื่อนกัน เรามาสรุปเนื้อเรื่องกันนะคะ ภูผา พาใบโบกและใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจ เรียกใบโบกใบบัว ไก่จ้องมองช้างตัวโต ใบโบกและใบบัวเป็นลูกช้าง ชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจที่ทุกคนเป็นเพื่อนกัน นักเรียนคะ เรามาตอบคำถาม บทที่3 เรื่องเพื่อนกัน นักเรียนฟังคำอธิบายนะคะ คำสั่ง ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่1 ภูผา พาใบโบกและใบบัว ไปหาใคร ข้อที่2 สัตว์อะไรจ้องมองช้างตัวโต ข้อที่3 ทำไมเด็กๆจึงได้ดีใจ ข้อที่4 ลูกช้างชูงวง ร้อง อย่างไร ข้อที่5 ทำไมภูผาจึงได้ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกัน นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ เรามาเฉลยคำตอบบทที่ 3 เรื่องเพื่อนกัน คำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ภูผาพาใบโบกและใบบัวไปหาใคร ตอบ ภูผาพาใบโบกและใบบัวไปหาเด็กๆ ข้อที่ 2 สัตว์อะไรจ้องมองช้างตัวโต ตอบ ไก่จ้องมองช้างตัวโต ข้อที่ 3 ทำไมเด็กๆจึงได้ดีใจ ตอบ เด็กๆดีใจที่ได้เห็นใบโบกและใบบัว ข้อ 4 ลูกช้างชูงวงร้องอย่างไร ตอบ แอ๊กแอ๊ก ข้อที่ 5 ทำไมภูผาจึงได้ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกัน ตอบ เพราะจะได้เล่นด้วยกันและเป็นเพื่อนกัน นักเรียนคะ นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วนำส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราค่ะ ระหว่างที่นักเรียนกำลังเขียนกันอยู่นะคะ คุณครูนุ่นก็จะเปิดเพลงให้นักเรียนฟังไปด้วยนะคะ
จืดบ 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 เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง จืดบ จืด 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 จืด
นักเรียนคะ เราสรุปเนื้อเรื่องบทที่ 3 เรื่องเพื่อนกันจบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย